สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ โจ๊กเมืองเสนะครับ คลิปนี้ มา ซ่อมเวฟนะครับ อัปปั้นนะครับเวฟแรงสมัยเรียนรถคันนี้นะครับ คือจอดมาแล้วประมาณ 2-3 ปีนะครับ พอดีพ่อผมจะนำไปใส่ซาเล้งนะครับ แต่ไปโดนช่างเขาโกหกนะครับ ช่างเขาหลอกนะครับ ว่าเป็นกับตัวนั้นตัวนี้นะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนฝาสูบมา พอดีเปลี่ยนมาแล้ว อาการคือมัน คล้ายๆรถ น้ำมันไม่ลงนะครับผมจะสตาร์ทให้ดู นี่ครับ เบิ้ลก็ไม่ขึ้นนะครับ เบิ้ลก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ้ล ทำมาแล้วยังไงก็ขี่ไม่ได้นะครับ พอดีก็เลยมารับจ็อบนะครับ ซ่อมรถ ให้พ่อตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ปั้นโซนิกใส่เครื่องซีวีต่อไปนะครับ ตอนนี้เก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมว่าไหม คือคาบู ผมล้างเรียบร้อย ยังเหมือนเดิม เช็คระบบไฟเรียบร้อย ยังเหมือนเดิม แต่ที่เขาบอกว่า เขาเปลี่ยนฝาสูบมานะครับ สิ่งที่เขาเปลี่ยนมา เดี๋ยวผมจะเอาฝาเดิมให้ดู คือมันมีฝาเดิม นี่ครับ คือรถ นี่คือฝาเดิมที่ติดมากับรถนะครับ ฝาเดิมที่ติดมากับรถ คือที่ได้เปลี่ยนก็คือน็อตคอท่อนะครับ มันขาดนะครับ นี่ เห็นไหมครับ น็อตคอท่อมันขาด ก็เลยให้ช่างเขาเอาไปซ่อมนะครับ คือเขาก็เลยเปลี่ยนฝาสูบใหม่ให้เลย พอเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บ มันก็เลยเป็นอาการอย่างที่เห็นนะครับ คือเบิ้ลไม่ได้นะครับ เผื่อใครที่ ซ่อมแล้วเจออาการแบบนี้นะครับ ผมจะเลยก็เลยจะมาบอกต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนฝาสูบนะครับ เอาฝาสูบเดิมนะครับ ที่มันติดมากับรถนะครับ ใส่เข้าไป ว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมว่าไหม คือผมเช็คทุกอย่างแล้วนะครับ น้ำมัน คาบู คอยหัวเทียน ระบบไฟ กล่องไฟนะครับ นี่ครับ สองกล่องนะครับ นี่กล่องเดิม กล่องใหม่ก็ยังเหมือนเดิม คอย เปลี่ยนก็ยังเหมือนเดิม คาบู สองลูก เปลี่ยน ก็ยังเหมือนเดิม มา เดี๋ยวผมทำการแกะเลยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ผมแกะเสร็จ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ มาตามกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมได้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือฝาสูบเดิมนะครับ ที่ติดมากับรถเลยนะครับ ที่ผมได้นำไปตับเกลียวมานะครับ เกลียวคอท่อมาใหม่นะครับ นี่ครับให้ดูเลย นี่คือ ของที่เขาเปลี่ยนมาให้นะครับ เช็ควาล์วแล้วนะครับ เช็ควาล์วเช็คดูทุกอย่างนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แต่สตาร์ทแล้วขี่ไม่ได้นะครับ มันเร่งไม่ขึ้นนะครับ ล้างคาบูทำทุกอย่างนะครับ ไม่ได้เรื่องนะครับ เดี๋ยวดูกันในคลิปนี้ ว่าผมเปลี่ยนเข้าไปแล้วมันจะเป็นอย่างที่ผมว่าไหม นี่คือฝาเดิมที่ติดมากับรถเลย นี่เลย นี่ ต่างนะครับ ต่างกันนะครับ สำหรับใครที่ว่าไม่เกี่ยวนะครับ เปลี่ยนฝาสูบมาแล้ว จะซ่อมที่ไหนนะครับ ให้ คิดดูให้ดีนะครับ ช่างนะครับ เขาจะรอเงินเราหรือเปล่านะครับ ตอนนี้หมดไปเยอะนะครับ1,000 กว่าบาทนะครับ แต่วิ่งได้ไม่ถึง10 กิโลนะครับ อาการอย่างที่เห็นนะครับ เลยต้องได้ลงมือเองนะครับ นี่ครับรถแรงนะครับ สมัยเรียน เปลี่ยนฝาสูบใหม่ เผื่อใครที่ มีอาการเดียวกันกับผมนะครับ ให้ดูเป็นคลิปเล็กๆนะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปทำโซนิกเราต่อกัน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ